คุณต้องไม่บอกใครว่าเจ้านายฉันเมาแล้วค่ะ เจ้านายฉันก็เลยจะรักษาค่าพยาบาลคุณทั้งหมด
ให้งานผมด้วยอะครับ
อืม
ในนี้มีข้อมูลยักยอกทรัพย์ แล้วก็มีภาพที่คุณนนท์เลี้ยงดูกิ๊กไว้ทั้งหมดห้าคน รวมไปถึงข้อมูลของขับ วี วี ไอ พี ด้วยครับ ผมถูกใส่ร้ายนะครับ
ถ้าคุณนนท์ช่วยนัด เมย์จะลาออกค่ะ
ฟ้าก็จะลาออกเหมือนกันค่ะ
คุณสองคนไม่ต้องลาออก เพราะคนที่ผมจะไล่ออกคือไอ้นัท
ทำไมงานมันหายากหาเย็นแบบนี้วะ ครับ ผมเองนะครับ อะไรนะครับ นี่เมียผมกำลังจะคลอดลูกเหรอครับ ครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ครับ เฮ้ยอ้าวโอ้โอ้ โอ้โอ้ ขา โอ้
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เวรเราไหมเนี่ย คุณเมย์ ผมขับรถชนคนอ่ะ เดี๋ยวผมแชร์โลให้คุณมาที่นี่ด่วนเลย
เจ้านาย เป็นอะไรไหมคะ
ผมไม่เป็นอะไรอะ นู่น คนเป็นนอนอยู่นู่น คุณเมย์ เรื่องนี้จะให้ใครรู้ไม่ได้นะว่าผมเมาแล้วขับเข้าใจไหม
เจ้านายไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวทางนี้เมย์จัดการเองค่ะ ฟ้า รีบพาเจ้านายไปจากที่นี่ก่อน
โอเค เชิญขึ้นรถค่ะเจ้านาย
นี่คุณ มาเจรจากันหน่อยสิ
คุณจะรับผิดชอบค่ารักษาผมไหมอะ ตอนนี้ผมตกงาน ผมไม่มีตังค์จ่ายค่ารักษาหรอกนะครับ
ได้ แต่ว่ามีข้อแลกเปลี่ยนนะ คุณต้องไม่บอกใครว่าเจ้านายฉันเมาแล้วขับ ว่าไง ทำได้ไหมล่ะ
นี่ คุณจะให้ผมโกหกเหรอ
ก็ลองคิดดูสิ แถวนี้เนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิดนะ จริงๆเจ้านายฉันไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบคุณก็ได้ แต่ว่าเจ้านายฉันใจดีไง เขาทำแบบนั้นไม่ลงหรอก เจ้านายฉันก็เลยจะรักษาค่าพยาบาลคุณทั้งหมด แล้วก็จะหางานให้คุณด้วย
จะให้งานผมด้วยอะครับ
อืม
งั้น ผมตกลงครับ
ผู้ชายคนนี้เหรอที่คุณขับรถชน ขาเป็นไงบ้าง
ก็ หายดีแล้วครับ แต่ก็มันยังเดินขัดๆนิดหน่อยครับ
แล้วนายขับรถเป็นไหม
เป็นครับ
ดี งั้นฉันจะจ้างนายมาเป็นคนขับรถให้สามีฉัน เพราะว่าต่อไปนี้ฉันคงไม่อยากให้สามีฉันขับรถเองอีกแล้ว ถ้านายตกลงก็มาเริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลย
ครับ ตกลงครับ
คุณนนท์ ถึงเวลาไปงานเลี้ยง
ตอนนี้แกก็ได้งานทำแล้วนะ จำไว้ ว่าแกได้งานนี้เพราะเจ้านายของฉัน
ครับ คนไหนล่ะครับ
ก็คนผู้ชายนะสิ เพราะงั้นต่อไปนี้เนี่ย แกจะต้องจงรักภักดี แล้วก็ซื่อสัตย์กับเจ้านาย หน้าที่ที่แกทำกับการขับรถเนี่ย ไม่ใช่แค่ขับรถ แต่แกต้องปิดปากเงียบ เรื่องอะไรที่แกไม่ควรพูด แกก็ไม่ต้องพูด เรื่องอะไรที่ไม่ควรรายงานคุณหมู แกก็ไม่ต้องรายงาน เจ้านายของแก มีแค่คุณนนท์
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ จ้ะ ที่รักวันนี้ไม่ต้องทำกับข้าวให้ผมนะ เดี๋ยวผมจะซื้ออาหารอร่อยๆไปฝากฉลองเงินเดือนออกอ่ะ จ้ะ แค่นี้นะจ๊ะ
อ๋อนี่ ฉันทำเรื่องเบิกงบรอบใหม่แล้วนะ
นวลนี่โง่เนาะเธอหลอกให้เซ็นเอกสารอะไรก็ยอมเซ็นหมดเลยอะ
ก็มันทำงานเป็นที่ไหน วันๆคิดแต่เรื่องผู้หญิง อย่างว่าแหละ มีเมียแก่ก็น่าเบื่อเป็นธรรมดา
โดนยักยอกเงินเท่าไหร่ก็ตามไม่ทัน เราสองคนนี่โชคดีจริงๆเลยนะ ทำงานแบบนี้รวยไม่รู้เรื่องเลยอะ
ไอ้นัท ไอ้นัท
มันต้องได้ยินที่เราสองคนคุยกันแน่เลยอะ
ใจเย็นๆก่อนที่มันจะเล่นงานเรา เราก็เล่นงานมันก่อนสิ จะยากอะไร
จริงๆนะครับเจ้านายคุณเมย์กับคุณฟ้าเนี่ยยักยอกเงินบริษัทจริงๆครับ
สองคนนั้นเขาทำงานบริษัทนี้มาตั้งนานแล้ว เขาไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก
คุณเมย์บอกว่าวันๆเจ้านายคิดแต่เรื่องผู้หญิงเขามีเมียแก่ เอาเหล้าเอาผู้หญิงมาเมาเมา ให้เจ้านายไม่ทำงาน จะได้ยักยอกเงินได้ง่ายๆครับ
มึงว่าใครนัท
ผมไม่ได้ว่านะครับ คุณเมย์กับคุณฟ้าพูดอย่างนี้จริงๆครับเจ้านายอย่าไปเชื่อพวกเขานะครับ
คุณเมย์คุณฟ้า เข้ามาพบผมที่ห้องด่วนเลย
เจ้านายมีอะไรหรือเปล่าคะ
ไอ้นัทมันบอกว่า คุณสองคนยักยอกเงินบริษัท แล้วมันก็ยังบอกว่าคุณสองคนด่าผมลับหลังว่าโง่อีกนะ
คนที่ยักยอกเงินบริษัทกับขโมยของมีค่าก็คือมันต่างหากล่ะคะ
เจ้านายลองตรวจดูของบนโต๊ะดูสิคะ ว่ามีอะไรหายไปบ้างหรือเปล่า ฟ้า
นี่ไงไอ้นัท หลักฐานเห็นตามตา
ผมถูกใส่ร้ายนะครับ ผมไม่ได้ทำอ่ะ
เมย์กับฟ้าอยู่ที่นี่มาตั้งนานไม่เคยจะมีปัญหาเลยค่ะ แต่พอนัดเข้ามาก็มีปัญหาทันที
แล้วยังมาใส่ร้ายกันอีกอ่ะ
ถ้าคุณนนท์เชื่อนัด เมย์จะลาออกค่ะ
ฟ้าก็จะลาออกเหมือนกันค่ะ
คุณสองคนไม่ต้องลาออก เพราะคนที่ผมจะไล่ออกคือไอ้นัท ไอ้นัท ฉันไล่แกออก ใส่หัวไปซะ
ตอนนี้ผมโดนคุณนนท์ไล่ออกแล้วครับ ผมคงทำงานให้คุณหมูไม่ได้อีกแล้ว และนี่คงเป็นงานชิ้นสุดท้าย ที่ผมคงจะทำให้คุณหมูได้ครับ ในนี้มีข้อมูลยักยอกทรัพย์ แล้วก็มีภาพที่คุณนนท์เลี้ยงดูกิ๊กไว้ทั้งหมดห้าคน รวมไปถึงข้อมูลของขับ วี วี ไอ พี ด้วยครับ
ขอบใจนายมากนะ ที่ช่วยงานฉัน
ครับ คุณหมูคือผู้มีพระคุณตัวจริงของผม ส่วนคุณนนท์เนี่ย ขับรถชนผม แต่ที่ช่วยรักษาผม เพื่อที่จะแลกกับการปกปิดเรื่องเมาแล้วขับ ส่วนคุณหมู คือผู้มีพระคุณที่ช่วยให้ผมได้ทำงาน และงานที่คุณหมูให้ผมทำเป็นงานที่ไม่ขัดต่อศีลธรรมในใจผมครับ
ยังไงฉันก็ขอขอบใจนายอีกครั้ง ที่ช่วยเอาข้อมูลการยักยอกของบริษัทมาให้ฉัน
ผมควรรักษาผลประโยชน์ ให้กับผู้มีพระคุณตัวจริงของผม ผมลานะครับคุณหมู
นี่คือเอกสารที่พวกคุณสองคนยักยอกเงินบริษัท ไงคุณนนท์ คุณสมคบคิดกับสองคนนี้ด้วยหรือเปล่า
เปล่า ผมไม่รู้เรื่องนี้เลยจริงๆ
คุณจะรู้เรื่องได้ยังไง เพราะวันๆคุณไม่ทำงาน อย่างมากก็แค่เข้ามาเซ็นเอกสาร แล้วก็ออกเป็นนอนกกเมียน้อยทั้งห้าคนของคุณ
คุณเอาอะไรมาพูด ใครจะไปทำแบบนั้นลูก
ฉันมีหลักฐานทุกอย่าง คนขับรถที่ชื่อนัทเนี่ย บอกฉันหมดแล้ว ทุกคนต้องได้รับผลของการกระทำ เริ่มจากคุณเมย์และคุณฟ้า ฉันไล่พวกคุณสองคนออก นัท นัทเข้ามานี่หน่อยสิ
ครับคุณหมู
ช่วยพาสองคนนี้ ไปส่งให้ตำรวจที่รออยู่หน้าบริษัทที
ไม่นะคะ พวกเราไม่อยากติดคุก
ไปได้แล้วคุณนัท
ครับ ไปครับ
นัทเป็นคนของฉัน ไม่ใช่คนของคุณ เงินเดือนที่จ่ายนัทก็เป็นเงินของฉัน เขากตัญญูกับฉันก็สมควรแล้ว ส่วนคุณ เราเลิกกันเถอะ ฉันจะหย่า
เออ ไม่นะหมู อย่าทำแบบนี้นะ
ฉันทำได้มากกว่านี้อีก คุณไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทนี้แล้วนะ ฉันไล่คุณออก
ไม่ ถ้าเกิดคุณไล่ผมออกแล้วผมจะเอาอะไรกินน่ะ ไม่นะหมู
นั่นมันเป็นปัญหาของคุณ
โว้ย
การทำดีถ้ามีเงื่อนไข มันไม่ใช่ความดี แต่มันคือการแลกเปลี่ยน ช่วยคนแต่มีข้อแม้ อย่าหวังได้ใจแท้และความซื่อสัตย์กลับคืน
เจ้านายฉันใจดีไง เขาทำแบบนั้นไม่ลงหรอก เจ้านายฉันจะรักษาโอ้โทษค่ะ จะจ่ายค่า แต่คุณต้องไม่บอกใครนะ ว่าเจ้านายฉันเมาแล้วขับ ทำได้ไหม
จะให้ผมโกหกเหรอครับ งับกันอยู่ ใช่นึกว่าจบแล้วขอโทษ
ทำงานแบบนี้รวยไม่รู้เรื่องเลย
ขอโทษหนูมองเร็วไป
ต้องให้เกล้งก่อน
คุณเมย์บอกว่าเจ้านายวันๆคิดแต่เรื่องผู้หญิง เพราะมีเมียแก่ เอาเหล้ากับเอาผู้หญิงมามอมเมา ให้เจ้านายไม่ทำงาน จะได้ยักยศ
หยดหยด
ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องรีบพูด ผมจะทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
หนึ่ง หนึ่ง
ไม่นะคะพวกเราไม่อยากติดคุกอะ
พวกเราไม่อยากติดคุก
โทษทีครับ
พอปุ้ยขำไง
โอเคผมพร้อมครับผมพร้อมโอเค
พอปุ้ยขำหรือใครขำ
อ๋อ